ผมน้องเอมี่กลับมาแล้ว เอมี่วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
ฮอยกอดภูยอดรวยค่ะ
ฮะของใครเอ่ย
ของพี่บิวจิตรชริยาค่ะ
ของพี่บิวจิตรชริยา และนี่ก็คือน้องเอมี่และทีมแดนเซอร์ของเขา โอ้โห <laughs> อ่าฮอยกอดผู้ยอดรวยไป อันนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกเหมือนเดิมนะครับ น้องเอมี่ก็ซ้อมมาเองนะคุณหมูขอแค่เปิดเวทีให้เขาได้มีพื้นที่แสดงออกเท่านั้นนะครับ
ลมพัดพัดตองลัดตามของผู้รานผู้รีดังมาวี วี
หมดแรงดันแล้ว
น้องรอพี่ที่หูยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่
อันนี้ลำแล้วเหรอ
ดำโดนช่วยให้อายอวย
เอานักเอานักดนตรีมาลำก็เป็นไง
หัวใจ คืนมา
เหมือนพวกเรามาดูหมอลำกันแล้ว พวกนี้เป็นพวกขี้เมา พวกขี้เมาหน้าห้าน อันนี้เป็นคนแก่นั่งปูเสือนั่งดูเฉยๆ <laughs> อ่าพอให้มีพื้นที่ได้แสดงออกนะครับผม เดี๋ยวเก่งไม่เก่งค่อยว่ากันที่หลังครับ
เสียงกาเว้าเว้าวอน ใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงบีหกนกกา พร่ำเพ้อหาเหมือนว่าจะ
ตอนนี้ขี้เมาเริ่มไล่คนแก่หนีแล้ว
สั่ง
<laughs> เฮ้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 
มองดูฟ้าภูเขาหน่วยใหญ่น้องมานังให้หวนพอคะนึงตั้งครึ่งหนึ่งไม่ปะพนาวันอายบ่หานไว้ใจขึ้นคง ก่อนหน่อยก่อนใหญ่แนมหาสมัยแนมเด็กกะบ่เห็น กระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้นลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
อภิญญาทำอะไรครับ
อุ่นใจเด้ความหักมาลมเท้า ย้อนผู้บ่าวเข็มมาราชใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา
ท่าอะไรของมันวะ
น้ำตาไหลอาบดินลง
เคยสร้างมามิตรซีรี
ซีลี
หลงสนแล้วมาเนี่ย
สายลม น้องนี่ยังเฝ้า
ยังเฝ้ารอคอย
รอคอย พ่ออยากปล่อยเอิญหงเอิญหาว่าจะบ่แม่นปานแน่นแผ่นผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายเดทางน้องลมตีต้องดังมาบ่อยบ่อยว่าละว่าโอ้ยโอ้ยใจมอยถ้าแต่งในกี่ห้องละลมต้องน้อยใจ ไอ้น้องน้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก้มปลาลายคืนมาในทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม
เอ้า
สายลมโตนผู้ดังตาม
เฮ้
สายลมโตนผู้ดังตามดังผู้ข้ามบานไอเล่าดังเสียงเอินสั่งน้ำลงเย็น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 ก็เย็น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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายผู้เก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ
เย็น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 
สีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือปรบมือ โอเคมีหลงส้นบ้างมีอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะเน้นเน้นมันเน้นมันวงนี้ นะครับผมพบกันใหม่เพลงหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ